ทองคำจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้อีกไหมนะครับแล้วจะขึ้นได้ประมาณเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วจะติดดอยกันเยอะนะครับในช่วงนี้นะทองคำจะมีโอกาสย่อตัวลงมาไหมนะครับย่อลงได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับรายการที่จะมาพูดคุยกันนะครับเรื่องของแนวโน้มทองคำนะครับที่จะเกิดขึ้นในแต่ละอาทิตย์นะครับซึ่งก็จะมีการวางแผนการซื้อขายทองคำให้ด้วยนะครับทั้งที่เป็นทองคำแบบ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนนะครับแล้วก็รวมถึงราคาของทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ด้วยนะครับใครที่เพิ่งมาติดตามรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับหลายท่านคงเห็นแล้วนะครับน่าจะได้เห็นข่าววันนี้นะครับที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสงครามนะครับที่อิสบอลเลาะห์นะครับก็ยิงจรวดนะครับกว่าสามร้อยลูกเนี่ยเข้าหาอิสราเอลนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่ทองคำนะครับในวันพรุ่งนี้นะอาจจะมีการปรับตัวขึ้นได้นะครับก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ไปหาคำตอบกันนะครับทองคำเมื่อวันศุกร์นะครับมันก็ไปปิดตลาดเนี่ยที่ราคา สองพันห้าร้อยสิบสอง เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบสามจุดเก้าสอง บาทต่อดอลลาร์นะครับค่าเงินบาทนี่แข็งแล้วนะครับแข็งมาถึงระดับประมาณ สามสิบสาม บาทแล้วนะครับทองคำแท่งออนไลน์ก็ หกจุดห้า ครับก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา สี่หมื่นสามร้อย นะครับจนถึง สี่หมื่นสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แน่นอนนะครับคำถามทุกอาทิตย์นะครับที่ถามกันมาตลอดนะครับว่าทองคำจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้อีกไหมนะครับแล้วจะขึ้นได้ประมาณเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วจะติดดอยกันเยอะนะครับในช่วงนี้นะทองคำจะมีโอกาสย่อตัวลงมาไหมนะครับคนที่รอซื้ออยู่ก็รอต่อนะครับ ย่อลงได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เทรนทองคำตอนนี้เป็นเทรนอะไรนะครับตอนนี้คือคำถามถามกันมาเยอะนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทองคำเนี่ยมาหลุดต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เหรียญลงไปได้นะครับผมบอกแล้วว่าถ้ามันหลุดต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ลงไปได้เนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับแล้วมันก็จะเข้าสู่โหมด sideway นะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มสับสนแล้วว่าที่ทองคำสรุปแล้วมันจะขึ้นต่อหรือว่ามันจะลงนะครับซึ่งถ้าเกิดอ้างอิงจากข่าวนะครับที่มีการยิงจรวดเกิดขึ้นนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่าการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับอาจจะเปลี่ยนสั้นๆได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำมีดังนี้นะครับ ผมพูดถึง Gold Spot ก่อนนะครับ หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนเนี่ยนะครับ หลังจากที่ทองคำนะครับมาหลุดต่ำกว่า สองสี่แปดห้า ลงไปได้ แน่นอนทุกคนทราบแล้วว่าทองคำตอนนี้มันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับ ซึ่งแน่นอนคำถามที่ถามว่าตอนนี้ทองคำเป็นเทรนอะไร ตอบเลยว่าตอนนี้ทองคำเป็นเทรนขาลงระยะกลางนะครับ แต่ว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาวบวกยาวใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นมาถึงประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสอง เหรียญเลยนะครับ ตอนนี้ จุดสำคัญที่ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้เนี่ย มันจะชี้ชัดเจนเลยว่าทองคำเนี่ยจะสับขาหลอกอีกไหม ก็เพราะว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ถ้าเกิดทองคำนะครับ ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ สามารถ rebound ทะลุ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะ ทองคำนะครับ จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่ง และจะกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ทันทีนะครับ จำได้ไหม ที่ผมเคยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ทองคำเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ เปิดซื้อ buy แบบหมดหน้าตักเลยนะครับ มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถเลยนะครับ อันนี้อันนี้หยอกนะครับ หยอกนะ อย่าทำจริงนะ ก็ ซื้อทอง ไปต่อได้เลยนะครับ ถ้าผ่าน สองห้าสองห้า ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ตามนะครับนะ จันทร์อังคารพุธเนี่ยรอดูเลยว่าถ้าผ่าน สองห้าสองห้า ขึ้นไปได้ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปได้เลย เพราะเมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ ผมเคยให้ trick ไว้แล้วว่าคุณบวกกำไรไปอีก สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญ สามสิบ เหรียญได้เลยนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดคุณซื้อราคาทองคำที่ประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะ คุณบวกไปอีก สิบ เหรียญเนี่ย คุณรู้เลยว่าเป้าหมายนะครับกำไรนะครับ กรอบแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน เอ่อ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ นะครับ ถ้าบวกไปอีก ยี่สิบ เหรียญเนี่ยก็กลายเป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญ บวกไปอีก สามสิบ เหรียญก็ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญ แล้วถ้าบวกไปอีก สี่สิบ เหรียญล่ะ ก็จะเป็นประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าคุณจะเริ่มเห็น new high ใหม่แล้วนะครับ ซึ่ง new high ที่จะให้เลยเนี่ยนะครับ เอ่อ ก็จะมีตั้งแต่ สองห้าสามห้า สองห้าสี่ห้า สองห้าห้าห้า แล้วก็ สองห้าหกห้า นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นั่นแต่ว่าทองคำต้องผ่านด่าน ส สองห้าสองห้า ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ แต่กลับกันครับ แล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ย มันยัง rebound ขึ้นไปเนี่ยไม่ผ่านด่าน สองห้าสองห้า ล่ะนะครับ ทองคำก็จะถูกทุบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีโอกาสถูกทุบลงมาเนี่ยได้ต่ำสุดเนี่ยถึงระดับราคาประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จนถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดทองคำครับ สามารถหลุดต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะ อันเนี้ยก็เปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักได้เช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าจะเจอราคาทองคำเนี่ยต่ำแล้วต่ำอีกนะครับ ซึ่งสามารถต่ำสุดเนี่ยได้ถึงประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ จนถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เหรียญในกรอบแรกนะครับ และถ้าหลุดต่ำกว่า สองสี่หกห้า ลงไปได้ด้วยนะครับ แรงเทขายระลอกสองจะทำงานนะครับ เป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดเนี่ยมีโอกาสลงได้ถึงประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จนถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญได้เลยนะครับ เอ่อ ใครอยากซื้อนะครับ ก็ เอ่อ ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอไว้ครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะ ไม้แรกครับ ตั้งเปิดซื้อที่ราคา สองห้าหนึ่งสี่ นะครับ ทะลุไปได้ปิดกำไรที่ สองห้าหนึ่งแปด จนถึง สองห้าสองศูนย์ ไม้ที่สองครับ ตั้งซื้อที่ราคา สองห้าหนึ่งเก้า ทะลุได้ครับ รอปิดกำไรที่ สองห้าสองห้า จนถึง สองห้าสองเจ็ด ไม้ที่สามครับ ตั้งซื้อที่ราคา สองห้าสองห้า ครับ ทะลุไปได้ปิดกำไรที่ สองห้าสามหนึ่ง ถึง สองห้าสามสาม ไม้ที่สี่ครับ ตั้งซื้อที่ราคา สองห้าสามหนึ่ง นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สองห้าสามเจ็ด จนถึง สองห้าสามเก้า แล้วก็ไม้ที่ห้าครับ ตั้งซื้อที่ราคา สองห้าสามเจ็ด นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สองห้าสี่สาม จนถึง สองห้าสี่ห้า ได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากจะรอซื้อของถูกนะครับ ที่ถามว่าแล้วทองคำจะย่อลงได้เท่าไหร่ จะรอซื้อตรงไหนได้บ้างนะครับ อ่ะ งั้นก็รอทองคำครับ ย่อตัวลงมานะ หรือว่าจะตั้งเปิดซื้อ buy limit รอก็ได้นะครับ ที่ราคาครับ สองห้าศูนย์สาม สองสี่เก้าหก สองสี่เก้าหนึ่ง สองสี่แปดห้า แล้วก็ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ ผมให้เอาไว้ห้าไม้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าใครชอบอยากจะเสี่ยงเปิดขาย sell นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาลงเนี่ยนะครับ รอแบบนี้รอให้ทองคำนะครับ มันย่อตัวลงมาก่อนนะ หรือว่าจะตั้งเปิดขาย sell stop รอก็ได้นะครับ ก็ไม้แรกครับ ตั้งเปิดขาย sell stop รอเลยที่ราคา สองห้าศูนย์แปด นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ สองห้าศูนย์สอง จนถึง สองห้าศูนย์สี่ ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ สองห้าศูนย์สอง นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สองสี่เก้าหก จนถึง สองสี่เก้าแปด ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ สองสี่เก้าหก นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สองสี่เก้าหนึ่ง จนถึง สองสี่เก้าสาม ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ราคา สองสี่ เก้าหนึ่ง นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ สองสี่แปดสี่ จนถึง สองสี่แปดหก แล้วก็มาที่ ห้า ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ราคา สองสี่แปดสี่ นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สองสี่เจ็ดห้า จนถึง สองสี่เจ็ดเจ็ด ได้เลยนะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้ครับสำหรับ Gold Spot นะ ก็ กรอบทองคำเนี่ยนะครับ มันก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบราคา สองสี่แปดห้า จนถึง สองห้าสองห้า นะครับ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ทองคำครับจะวิ่งต่อข้างนั้นไปเรื่อยๆ แล้วไปแบบแรงๆนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าฝืน อย่าสวนทางเด็ดขาดนะครับ ให้เล่นตามน้ำไปก่อนนะครับ ทองคำนะครับ มันจะขึ้นได้ มันก็ขึ้นได้อีกนะครับ หรือว่าถ้ามันจะลงนะครับ มันก็ลงได้อีก ฉะนั้นแล้วถ้ามี new high ใหม่ ก็จะมี new high ใหม่ได้ต่อเนื่องตามที่บอกเมื่อกี้นะครับ ส่วน ถ้าเกิดมันมันจะลงไปอีกนะครับ ก็ไม่แปลก เพราะเนื่องจากว่าทองคำเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็มี new high ใหม่ไปแล้ว ถ้ามันจะปรับตัวลงไปนะครับ เพื่อไปพักฐานก่อนนะครับ เหมือนที่ผมชอบพูดว่าก่อนจะขึ้นต่อจะต้องง้างหนังสติ๊กลงมาก่อนนะครับ เพื่อจะไปต่อนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าลงมาบ้างก็ไม่แปลกนะครับ ก็เอาเป็นว่าทองคำนะครับ จะวิ่ง sideway ในกรอบที่บอกนี่แหละ สองสี่แปดห้า จนถึง สองห้าสองห้า นะครับ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ อย่าคิดที่จะสวนทางเด็ดขาดนะครับ ผมเตือนแล้วนะ ถ้าทะลุออกข้างใดข้างหนึ่งไปก่อนนะครับ พยายามเล่นตามน้ำจะปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเค จบสำหรับ Gold Spot นะ มาดูในส่วนของคนซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ถ้าเกิดใครติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับ เอาไม่สิ ต้องจะบอกว่าใครติดดอยอยู่ ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะติดดอยแทบทุกคนเลยนะครับ ก็บอกแบบนี้นะครับ เพื่อให้ใจชื้นขึ้นนะว่า ทองคำนะครับ ในวัน พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ มีโอกาสจะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้นะครับ ที่ราคาประมาณ สี่หมื่นห้าร้อย จนถึง สี่หมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับ และถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถ rebound ทะลุ สี่หมื่นหกร้อย บาทได้ด้วยนะครับ ส่งสัญญาณที่ดีว่าทองคำนะครับ จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ เป้าหมายกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดร้อย จนถึง สี่หมื่นเก้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ ยัง rebound ขึ้นไปนะครับ ยังไม่ผ่านด่านแรกนะ ด่านแรกเนี่ยคือ สี่หมื่นหกร้อย ด่านที่สองคือ สี่หมื่นแปดร้อย นะครับ ถ้าไม่ผ่านสองด่านนี้พร้อมๆกันนะ ให้ตีความไว้เลยว่า นะครับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ครับ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับ โดยเป้าหมายกำไรขาลงเนี่ยนะครับ กรอบแรกจะอยู่ที่ สี่หมื่น ถ้วน จนถึง สี่หมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับ กรอบที่สองจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย จนถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และกรอบที่สามครับ กรอบสุดท้ายที่ผมคำนวณได้นะ ถ้าจะลงมาต่ำสุดเนี่ย จะลงประมาณที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย จนถึง สามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับ นั่นแปลว่าค่าเงิน ค่าเงินบาทเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับประมาณ สามสิบสามจุดเก้า นะครับ จนถึง สามสิบสี่ บาทนะ ถ้าแข็งอยู่ประมาณนี้หรือแข็งกว่านี้นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะลงได้มากกว่านี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ค่าเงินบาทมันอ่อนตัวขึ้นไปเลท สามสิบสี่ บาทขึ้นไปนะครับ มันก็จะพยายามอุ้มราคาทองคำนะครับ ไม่ให้ตกลงไปมากกว่านี้นะครับ ก็คงต้องมาลุ้นเรื่องของค่าเงินบาทกันต่อด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากเข้าซื้อทองคำ เก้าจุดห้า นะครับ ซื้อตรงไหนได้บ้างนะครับ อ่าตอบเลยครับ ควรรอทองคำนะครับ ย่อลงมาก่อนนะที่ราคา สี่หมื่นสองร้อย สี่หมื่นถ้วน สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย แล้วก็ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับ ก็สามารถที่จะรอดักซื้อตามจุดที่บอกตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำนะครับ มัน ทะลุราคา สี่หมื่นหกร้อย บาทนะครับ ขึ้นไปได้นะ ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ผมจะเริ่มให้ซื้อตั้งแต่ราคา สี่หมื่นห้าร้อย สี่หมื่นหกร้อย เนี่ย พยายามไล่ซื้อไปก่อนนะครับ เพราะถ้ามันทะลุไปสองจุดนี้ได้นะครับ ก็มั่นใจได้แล้วว่าทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยไปฟันกำไรสัก ร้อย สองร้อย ได้นะครับ เป้าหมายกำไรสัก สี่หมื่นเจ็ดร้อย สี่หมื่นแปดร้อย เนี่ยนะครับ น่าจะฟันกำไรตรงเนี้ยน่าจะไม่พลาดนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูในพอร์ตของท่านเองละกันนะครับอ่ะจบแล้วนะครับ ทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองแท่งนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ